เมืองเล็กๆชานเมืองที่เงียบสงบ ใครจะไปคิดว่าคลินิกทำฟันแห่งหนึ่งที่ดูไร้พิษภัย จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ซับซ้อนที่สุดคดีหนึ่งในรอบหลายปี ที่นั่นมีคุณหมอฟันผู้หนึ่ง ชื่อว่าหมอพงษ์ชายวัยกลางคนใจดี ยิ้มเก่ง จนคนไข้ต่างพากันรักใคร่แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เบื้องหลังรอยยิ้มที่อบอุ่นนั้น ซ่อนปีศาจอันชั่วร้ายที่แฝงอยู่ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีศพของหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกพบในบ้านของเธอเอง เธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ ไม่มีร่องรอยต่อสู้ ไม่มีการบุกรุก ที่น่าสนใจคือ บนใบหน้าของเธอ มีรอยยิ้มแปลกประหลาด ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ตำรวจคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ จนศพที่สองและสามเริ่มปรากฏขึ้น ทุกคนตายเหมือนกัน ทุกคนมีรอยยิ้มที่เหมือนกันเป๊ะ นักสืบชื่อวินัย ถูกส่งตัวมาสืบสวน เขาเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า รอยยิ้มแบบนั้นไม่ใช่ธรรมชาติ จึงนำรูปศพไปให้ผู้เชี่ยวชาญดู ผลสรุปคือ มีการปรับมุมกรามหลังตาย เหมือนจัดฟัน เขาสืบไปเรื่อยๆจนพบจุดร่วมของเหยื่อทั้งหมด พวกเขาเคยไปคลินิกทันตกรรมเดียวกัน เป็นคลินิกของหมอพงษ์วันหนึ่ง วินัยปลอมตัวเป็นคนไข้เพื่อไปสืบหาความจริง คุณหมอครับ ช่วยผมหน่อย ผมมีฟันผุ หมอพงษ์บอกว่า ยินดีครับ เชิญนั่งเลยครับ เดี๋ยวหมอดูให้ นักสืบแอบสังเกตพฤติกรรมของหมอ และสืบค้นห้องเก็บของในคลินิก เขาพบสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว กล่องใส่อุปกรณ์จัดฟันที่แต่ละชิ้น มีชื่อเหยื่อเขียนอยู่ พร้อมภาพฟันก่อนและหลังแต่หลังทำฟัน ในห้องลับด้านหลัง เขาพบตู้เย็นเก็บชิ้นส่วนกระดูกขากรรไกร แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือ ภาพถ่ายเหยื่อที่ถูกถ่ายหลังจากตาย พร้อมจัดท่าศพให้นั่งบนโซฟา ยิ้มกว้าง ราวกับมีชีวิตอยู่ และแล้วหมอพงษ์ถูกจับ หน้าของเขายังยิ้มแบบไม่สลด ไม่รู้สึกผิด มันคือใบหน้าฆาตกรโรคจิต แต่สิ่งที่เขาพูดในห้องสอบสวนทำให้ทุกคนขนลุกคือ ผมผิดอะไร พวกคุณควรขอบคุณผมซะมากกว่า ที่ทำให้ทุกคนได้ยิ้ม มันเป็นยิ้มที่สวย และดีที่สุดในชีวิตของพวกเขาตลอดไป ที่ไม่มีวันเลือนราง